อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่สามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมโอ้โห ธรรมชาติจริง ๆ นะคะ ชื่อร้านว่ายีญวนกลิ่นสวนไอดิน เข้ามาเลยค่ะ ร้านอยู่ติดกับสะพานข้ามคลองจินดานะคะ เราก็ต้องมาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณอำพลเรไรรำคุณหนุ่ยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยีญวนกลิ่นสวนไอดินอะไรชื่อยีญวน
นี้เป็นหลวงพ่อตั้งให้ครับผม
มิหน้าลูกค้าเยอะเลยเพราะเข้ามาแบบบรรยากาศดีมาก
ตอนแรกคุณแม่มีสวนมะพร้าวอยู่แล้วครับผมก็ชอบทำอาหารบรรยากาศร่มรื่นกลางสวนมะพร้าวครับผมอยู่กับธรรมชาติอากาศดีๆครับผม
มีทั้งหมดกี่ซุ้มแบบนี้จ๊ะ
มีทั้งหมด33ซุ้มครับ
เมนูแนะนำเมนูอะไรจ๊ะ
ตัวห่อหมกมะพร้าวจะพิเศษคือจะใช้พริกแกงเป็นเฉพาะของทางร้านครับจะใช้ผัดสดจะไม่นึ่งทิ้งไว้ครับผมวัตถุดิบจะใส่เป็นหมึกกับกุ้งครับผมแล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับผมแล้วก็ผัดด้วยโหระพาครับผมรสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับผม
ไปเมนูที่สองจ๊ะ
จะเป็นผัดสตอกุ้งครับจะมีเป็นหมูสับนะครับทางร้านจะใช้เป็นสตอข้าวครับผมใช้กะปิคองโคนตำให้เป็นพริกกะปิสูตรทางของคุณแม่ครับผมจะมีเป็นพริกขี้หนูสวนกระเทียมไทยครับแล้วก็หอมก็ต้องเป็นหอมไทยครับผมจะครบรสครับผมแต่ทางร้านจะทำรสจัดออกมาหน่อยครับ
ไปต่อมีกระเฉดจ้า
มีกระเฉดยีญวนจะเป็นสูตรของคุณแม่ครับผมจะผัดออกเผ็ดหน่อยนะครับน้ำซอสจะเป็นสูตรเด็ดของคุณแม่ครับผมมีความหวานแล้วก็หอมน้ำมันงาครับผมตัดกับพริกขี้หนูสวนได้ดีเลยครับผัดมาเส้นต้องนุ่มด้วยครับกระเฉดมันจะหวานกรอบเสิร์ฟพร้อมกุ้งแม่น้ำมาจากมหาชัยครับคัดไซส์คือ 13-14 ตัวโลถ้ากินกับมันกุ้งแล้วจะอร่อยครับ
ไปเมนูต่อนะคะ
หล่นเนื้อปูของที่นี่ก็จะเป็นหล่นกะทินะครับผมจะออกหวานมันจะใช้เป็นกะทิสดครับผมเนื้อหล่นจะมีเป็นหมูสับนะครับผมแล้วก็เป็นตะไคร้กระชายซอยก็เป็นหอมแดงครับผมเนื้อปูของทางร้านจะใช้เป็นปูม้านะครับผมเป็นกันเชียงครับผมเสิร์ฟคู่กับผักสดครับผม
ไปแกงรันจวนกันหน่อยสิเพราะว่ามันหอมรันจวนใจเหลือเกิน
พริกแกงรันจวนจะเป็นพริกกะปิของคุณแม่นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำต้มยำที่ผมทำแล้วก็จะมีเป็นซีฟู้ดแล้วก็หมูครับวันนี้นำเสนอซีฟู้ด
เราเลือกได้นะคะจะเป็นแกงรันจวนทะเลก็ได้จะเป็นแกงรันจวนหมูก็ได้
ครับจวนหมูก็ได้ครับผม
ได้หมดเลยเปิดกี่โมงจ๊ะ
10 โมงครับผมถึง4 ทุ่มครับผม
อยากให้แวะมาเพราะว่าอันนี้ใครชื่นชอบธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์จริงๆหรีดขอการันตียีญวนกลิ่นสวนไอดินเป็นอร่อยและ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ยีญวนกลิ่นสวนไอดิน ตั้งอยู่ที่ถนนคลองใหม่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมร้านอยู่ติดกับสะพานข้ามคลองจินดา โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ยีญวนกลิ่นสวนไอดิน เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน คุณจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% ไม่รวมเมนูเซ็ตของทางร้าน เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ